ช่างอัศจรรย์ยิ่ง เหมือนเวทมนต์ ราวกับผมได้อ่านคัมภีร์เร้นลับในชีวิตของครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่จากไปแสนไกลในดินแดนอันไกลโพ้น แต่เราก็ได้สื่อสารกันผ่านหัวใจของเรา เราได้สื่อสารผ่านทางดวงวิญญาณของเรา เราได้สื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกอันสูงส่ง เป็นความเร้นลับของชีวิตเกินกว่าจะหาคำอธิบายได้ The Source รหัสลับโฮโมดิอุส เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ สิบแปด บทสรุป จากการที่ผมได้มีโอกาสรับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิต คือการสื่อสารกับครูรู้ทางจิตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ที่ร่วงลับไปแล้ว เป็นการสื่อสารทางจิตอย่างล้ำลึกที่เรียกว่า Channeling และนำมาถ่ายทอดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับมวลมนุษย์ทุกคน ถึงการสื่อสารทางจิตกับพลังงานหรือจิตวิญญาณในระดับสากลจักรวาล เพียงแต่ครูทางจิตวิญญาณที่สื่อสารนั้นมีผมเป็นสื่อกลางในการสื่อสารจากการทำสมาธิ และเชื่อมจิตในระดับจิตเหนือสำนึก Super Consciousness อย่างไรก็ตาม ในอีกแง่มุมหนึ่งอาจเป็นเพียงอุบายในการเขียนหนังสือ เพื่อบอกเล่าว่าการถ่ายทอดสัญญาณนี้เป็นเพียงจินตนาการของผมก็เป็นได้ ซึ่งผมพร้อมที่จะทำให้พวกเราทุกคน เป็นผู้ใช้วิจารณญาณหรือดุลพินิจตามเหมาะสม หากเป็นเพียงจินตนาการของผม ผมก็ถือว่าการสื่อสารนี้เป็นสาระสำคัญที่จะเกิดประโยชน์แก่ผู้อ่านในเชิงปริศนาธรรม หรือข้อคิดทางจิตวิญญาณ ถ้าเป็นการสื่อสารที่เกิดขึ้นจริง ผมอยากบอกว่านี่คือการเปิดเผยความเร้นลับของชีวิต อันเป็นกุญแจที่ล้ำลึกของจักรวาล ซึ่งผ่านการสื่อสารทางจิตของผม ผมยอมรับว่าการสื่อสารกับดอกเตอร์เวนไดเออร์ ครูทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ เป็นการเปิดเผยความลับของจักรวาล ด้วยการถอดรหัสลับของจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นเรื่องที่ล้ำลึกและน่าทึ่ง การได้สัมผัสวิญญาณของครูผู้ยิ่งใหญ่ ดอกเตอร์เวนไดเออร์ ทำให้ผมรู้สึกถึงช่วงเวลาที่ทำให้ผมได้รับประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุด การสัมผัสกับครูรู ทุกๆท่านที่เป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งจิตวิญญาณ ตั้งแต่นโปเลียนฮิล ผู้ที่เป็นโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากแนวคิดที่จะดึงดูดความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย มาสู่ชีวิต แม้กระทั่งโอโช ครูทางจิตวิญญาณที่มีญาณหยั่งรู้ทางจิตที่ลึกซึ้ง นอกจากนั้นยังมีคุรุ ผมสนทนาด้วยทั้งวอร์เรตตีวัตเทิล โจเซฟ เมอร์ฟี่ ซึ่งเป็นการสนทนาที่ไม่ธรรมดา ทุกท่านที่ได้อ่านหรือฟังหนังสือเล่มนี้ ควรต้องทำความเข้าใจว่านี่คือการสื่อสารทางสมาธิ หรืออาจเป็นเพียงจินตนาการ แต่ที่แน่นอนก็คือการสนทนาทางจิตที่ไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง ยามดึกดวงดาวพร่างพราวฟ้า อากาศภายนอกยิ่งหนาว ยอดหญ้าเต็มไปด้วยน้ำค้าง บ้านหลังเล็กๆของผม อยู่ใจกลางสนามกอล์ฟ เสมือนบ้านป่าขนาดย่อม ที่ทำให้ผมรู้สึก เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ผมรู้สึกถึงครูทุกคนด้วยความรัก และความเคารพ ผมรู้สึกว่าได้รับความรู้แจ้งจากจักรวาล ผ่านครูที่ยิ่งใหญ่แต่ละท่าน เป็นความเร้นลับที่ยากจะอธิบาย แต่เป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมอิ่มเอมกับชีวิตอย่างเหลือล้น ผมรู้สึกว่าผมช่างโชคดีที่สุดที่มีโอกาสได้สัมผัสกับครูผู้ยิ่งใหญ่ทางด้านจิตวิญญาณ และได้ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคุณูปการของคุรุ แต่ละท่านรวมถึงนักแปลที่ผมได้กล่าวถึงเบื้องต้นแล้ว การได้ใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่วิเศษ ไม่ใช่แค่มีชีวิตรอดเท่านั้น แต่คือความมหัศจรรย์ที่เราสามารถพบวิธีการใช้ชีวิตได้ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิม สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าถึงกระบวนการแห่งจิตวิญญาณภายในตัวเรา ผมรู้สึกกับตัวเองเช่นนั้น ความรู้สึกนี้ยังคงสถิตอยู่ในใจของผม เป็นการค้นพบตัวตนที่สูงกว่า เป็นการสัมผัสจิตเดิมแท้ที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจของการตรัสรู้ ซึ่งเป็นแรงปรารถนา เพื่อให้เราได้บรรลุถึงปลายทางที่เป็นจักรวาลลี้ลับ และได้กำหนดโชคชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง นี่ต่างหากคือสิ่งที่ครูผู้ยิ่งใหญ่ได้พยายามสื่อสารผ่านผม เพียงพวกเราทุกคนด้วยเช่นกัน ถึงแม้เป็นเพียงจินตนาการ ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิม ผมยังเชื่อว่าเป็นจินตนาการที่ไม่ธรรมดา เป็นการสัมผัสสิ่งที่เหนือธรรมชาติด้วยการ channeling หรือจูนจิตกับครูผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง การเรียนรู้เรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด อันเป็นสัจธรรมของโจเซฟเมอร์ฟี ซึ่งเป็นผู้ค้นคว้าเรื่องจิตใต้สำนึก ผู้อธิบายสิ่งเร้นลับของเขาให้พวกเราฟัง เขาค้นพบความตระหนักรู้ที่ยิ่งใหญ่ ที่มีอยู่ในจิตใต้สำนึก subconsciousness ซึ่งมนุษย์เราทุกคนต้องเชื่อมโยงกับความลึกลับนี้ เพื่อจะได้ค้นพบกฎแห่งแรงดึงดูด ไปสู่จักรวาล ไปสู่สันติสุข ไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดด้วยตัวเราเอง ขณะที่ผมเชื่อมโยงสมาธิ สัมผัสจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของครูแต่ละท่าน ไม่ว่าจะเป็นวอร์เรตดีวัตเทิล ด็อกเตอร์เวนไดเออร์ ท่านโอโช ณ โบเดนฮิล และด็อกเตอร์โจเซฟ เมอร์ฟี ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผู้มีพระคุณกับผม ที่ได้เมตตาถ่ายทอดสัญญาณเชื่อมต่อทางจิตให้กับผมได้อย่างล้ำลึก เพื่อให้ผมได้ถ่ายทอดความรู้สึกส่งต่อให้กับพวกเราทุกคน นั่นคือสิ่งวิเศษที่สุดที่ผมรู้สึกกับตัวเองในขณะนี้ ช่างอัศจรรย์ยิ่ง เหมือนเวทมนต์ ราวกับผมได้อ่านคัมภีร์เร้นลับในชีวิตของครูผู้ยิ่งใหญ่ที่จากไปแสนไกลในดินแดนอันไกลโพ้น แต่เราก็ได้สื่อสารกันผ่านหัวใจของเรา เราได้สื่อสารผ่านดวงวิญญาณของเรา เราได้สื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกอันสูงส่ง เป็นความเร้นลับของชีวิต เกินกว่าที่จะหาคำอธิบายได้ ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นประโยชน์โดยตรงกับผู้แสวงหาปัญญาญาณจากผู้รู้แจ้งอย่างแท้จริง จงเปิดหัวใจให้กว้างในวิธีการนำเสนอของผม ไม่ว่าจะเป็นการ channeling หรือการสื่อสารกันทางจิต อย่างไรก็ตาม เนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมด น่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า โดยเฉพาะการนำเสนอที่เป็นประโยชน์ การอธิบาย การนำจิต เคล็ดลับ วิธีการนำกฎแห่งจักรวาล ไปใช้ได้อย่างลึกซึ้ง เพื่อให้คนหลุดพ้นจากกะลาที่ครอบงำอยู่ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอย่างแท้จริง จงขจัดความเชื่อผิดๆออกไปจากชีวิตของเราให้หมด จงประกาศอิสรภาพด้วยตัวเองว่าเราจะตระหนักรู้ด้วยตัวเองอย่างแจ่มชัด เราคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ เราสามารถหล่อหลอมความรับรู้ในระดับจักรวาลที่สูงส่ง เพื่อบรรลุและเป็นเนื้อแท้กับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งของพวกเรา เราต้องค้นพบสติปัญญาอันล้ำเลิศ โปรดรับการคารวะ ด้วยความนอบน้อมจากใจของผม โปรดรู้ว่าการถ่ายทอดทางจิตครั้งนี้ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราอาจถามตัวเองว่าเรามาอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร อะไรคือจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเรา อะไรคือสิ่งที่เรียกร้องทำให้แรงปรารถนาของเราพลุ่งพล่าน เกิดการแผ่ซ่าน อะไรคือสิ่งที่เรียกร้องให้เราค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ เพื่อให้เราก้าวต่อไป ในบางสถานการณ์อาจหมายถึงการกู้โลกด้วยซ้ำไป ใช่แล้วครับ ความรู้สึกของผม คือเรามากู้โลก การกู้โลกในนิยามของผมก็คือ การใช้ชีวิตอย่างยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ การมาใช้ชีวิตอย่างมีความหมายกับความซับซ้อนที่ดำรงอยู่ในโลกใบนี้ เราย่อมไม่ยอมพ่ายแพ้ เราย่อมไม่ยอมจำนน เราจะทำให้ชีวิตของเรามีความรื่นรมย์ มีชีวิตอยู่อย่างอภิรมย์ ใช้ชีวิตอยู่ในลักษณะของคนที่ค้นพบความเป็นอิสระอย่างแท้จริง เราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดีตลอดเวลา นี่คงเป็นความปรารถนาที่ผมพยายามสื่อสารกับตัวเอง และถ่ายทอดสัญญาณไปยังพวกเราทุกคน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม ก่อนถึงเป้าหมายปลายทาง พวกเราต้องรู้ว่าควรจะเริ่มที่ไหน คำตอบก็คือ ควรจะเริ่มต้นที่ตัวเรานั่นแหละ เริ่มต้นที่ความไว้วางใจ เริ่มต้นจากความรู้ตัวว่าเราต้องการอะไรกันแน่ อะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิต อะไรเป็นสิ่งสุดยอดที่สุดที่ปรารถนา สิ่งนั้นอาจไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่การครอบครอง แต่หมายถึงการยกระดับจิตไปสู่สิ่งที่สุดยอดและเหนือไปกว่านั้น นี่คือการค้นพบใหม่ที่เรียกว่ายูเรกา ด้วยการค้นพบตัวเอง ได้ค้นพบจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเรา การค้นพบธรรมชาติอันลึกซึ้งที่สถิตอยู่ในตัวเรา ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น ทำให้เราใช้ชีวิตในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา ไม่ว่าการใช้ชีวิตอย่างโลดโผน ผจญภัย เต็มไปด้วยความท้าทาย ใช้ชีวิตอย่างอิ่มเอม เต็มไปด้วยการเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือเต็มไปด้วยโอกาสพิเศษ ซึ่งเราเป็นผู้เลือก เพราะจิตวิญญาณของเราเรียกร้องจากตัวเราเอง เราผ่านพ้นแบบฝึกหัดและแบบทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า เราผ่านความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานกี่ครั้งกี่หน ในที่สุดเราต้องเป็นผู้เลือกชีวิตของเราและไขว่คว้าหาความล้ำเลิศที่สุดด้วยตัวเอง การเลือกไขว่คว้าหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตนี้ จะทำให้เราหลุดพ้นจากข้ออ้างทั้งหลาย ที่สำคัญทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือ ความจริงที่เหนือกว่า ด้วยการหลุดพ้นจากชีวิตเก่า และหลุดพ้นจากกะลาที่ครอบงำเราอยู่ตลอดเวลา แล้วเป็นอิสระจากการถูกจองจำ เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ ยิ่งใหญ่พอๆกับการกู้โลก ผมหมายถึงการกลับมาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด กลับมารักตัวเอง กลับมาค้นพบสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของชีวิตด้วยตัวเราเอง นี่คือเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่รอคอยเราอยู่ จงพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราคู่ควรและต้องลงมือทำตั้งแต่วินาทีนี้ หลังจากนั้นก็เตรียมเฉลิมฉลองความสำเร็จจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในที่สุด แล้วจะรู้ว่าเราต่างมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ต่างมีภารกิจที่สุดยอดที่สุดในการเกิดมาใช้ชีวิตในโลกใบนี้ ผมหวังว่าการถ่ายทอดสัญญาณในหนังสือเล่มนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเราทุกคน ในการค้นพบสัจธรรม ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างง่ายดาย ด้วยความรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครู และโค้ชระดับโลก